เหล็กไหล ธาตุกายสิทธิ์แห่งพระผู้เป็นเจ้า โดยพนมเทียน ได้รับอนุญาตให้นำเสนอโดยสองยาม บทที่สามเริ่มใกล้ความจริง ครั้นแล้วก็มีกระแสข่าวที่ค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นผิดแผกไปกว่าทุกครั้งแว่วเข้ามาจนได้เหมือนกันทางด้านจังหวัดตาก สายที่นำข่าวมารายงานผมก็คือสุวิทย์ชุติพงศ์ก็เพื่อนผมอีกนั่นแหละ สนิทสนมกันพอสมควร ปัจจุบันนี้สุวิทย์นี่ก็เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ที่มีชื่อดังอยู่ในวงการเหมือนกัน เขามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งในจังหวัดตาก โดยนำข่าวมาบอกวิทย์และวิทย์ก็รู้ดีอยู่แล้วว่าผมกำลังวิ่งอยู่ในเรื่องเหล็กไหล ข่าวมีมาว่าชายแดนด้านที่ติดต่อกับแม่สอดตำบลวังคาอันเป็นพื้นที่ประชิดกับแดนพม่าเป็นตลาดซื้อขายจับจ่ายข้ามไปข้ามมาระหว่างไทยกับพม่า ประชากรแถบนั้นก็มีทั้งพวกพม่าไทยใหญ่มอญเงี้ยวอะไรพวกนี้แหละครับ ระยะนั้นเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ตำรวจตระเวนชายแดนของไทยเราที่ปฏิบัติหน้าที่ตามพรมแดนอยู่ในแถบนั้นกลุ่มหนึ่งได้เจอเข้ากับชายเผ่าไทยใหญ่คนหนึ่งนี่เป็นข่าวที่เขารายงานมานะครับ เข้ามาเสนอขายของศักดิ์สิทธิ์ชิ้นหนึ่งในตลาดตำบลวังคาในราคาที่ไม่แพงอะไรนัก สิ่งนั้นถูกห่อมาในผ้าเก่าๆผืนหนึ่งโดยทดลองให้กลุ่มตชด.อันมีหัวหน้าเป็นจ่าคนหนึ่ง จ่าคนนี้จะชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้แล้วในขณะนี้ข่าวว่าของที่ชาวไทยใหญ่คนนั้นได้เอามาท้าพิสูจน์ให้ทดลองและก็เสนอขายได้ถูกพิสูจน์ทดลองยิงโดยตำรวจชายแดนชุดนั้น วิธียิงก็คือนำเอาไปวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้วใครจะมีปัญญาเอาปืนอะไรยิงก็เชิญยิงกันเข้าไป ยิงออกไม่ว่ายิงไม่ออกใครซื้อจะขาย ปรากฏตามข่าวว่าตชด.ชุดนั้นลองยิงกันด้วยปืนที่ใช้ประจำตัวอยู่และปืนอื่นๆเท่าที่จะหาได้ในขณะนั้นแต่ยิงไม่ออกครับทุกกระบอกสับแชะสับแชะทำอาการเหมือนกระสุนด้านไม่มีผิด บังเอิญเหลือเกินตชด.ชุดนั้นยังถังแตกครับไม่มีเงินที่จะรับซื้อไว้ได้หรือมีเอามารวมๆกันแล้วก็ยังไม่พอเพราะเจ้าของเสนอขายไว้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เชื่อกันว่าของที่ห่ออยู่ในผ้านั้นจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเหล็กไหลแต่ก็ไม่มีการซื้อขายกันได้เพราะฝ่ายตชดชุดนั้นเงินไม่พอ เจ้าไทยใหญ่เจ้าของของสิ่งนั้นก็ไม่ว่าอะไรซ้ำยังบอกด้วยว่าตนเองอยู่ชายแดนฝั่งพม่าใกล้ๆนี้เองถ้าอยากจะได้ของมีเงินเท่ากับที่อยากจะขายเมื่อไหร่ก็เอาเงินมาเถิดเพราะอยากจะได้เงินใช้เต็มทีเหมือนกัน สรุปก็คือบอกให้ตชดชุดนั้นไปหาเงินมาตนเองจะเป็นฝ่ายรอและพร้อมเสมอที่จะขายให้ เพื่อนของวิทย์รู้ข่าวนี้ก็จดหมายมาบอกวิทย์ข้างวิทย์ก็รู้ข่าวจากผมในกรณีที่ผมแสวงหาอยู่แล้วรวมทั้งมีนายทุนที่จะซื้อด้วยจึงรีบส่งข่าวให้ผมทราบทันทีเฮ้ยหมอ ไอ้ที่หมอตามหาอยู่แทบเป็นแทบตายน่ะผมรู้เบาะแสแล้วเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โดยเล่าให้ผมฟังเป็นฉากๆไปไอ้ผมก็ตาลุกร้องว่าเฮ้ยจริงเหรอ ข้างวิทย์ก็ยืนยันแน่นอนซ้ำยังบอกราคาซึ่งผมแทบไม่เชื่อหูคือเพียงแค่หมื่นห้าเท่านั้นเองถ้าเป็นเหล็กไหลจริงก็แปลว่าถูกเหมือนได้เปล่าๆเอาละสิคราวนี้ผมแทบเต้น เราปรึกษาหารือกันปากคอสั่นผมก็สอบซักถามละเอียดยิบถึงความเป็นมาเพื่อจะให้แน่ใจที่สุดแล้วก็ตกลงกันว่าเราจะไปที่วังขาด้วยกันภายในเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ผมตระเตรียมตัวพร้อมเงินจำนวนนั้น ผมหยิบยืมเงินจากญาติผู้ใหญ่ที่พอจะหยิบฉวยได้ไปก่อนส่วนปืนที่จะใช้ทดลองผมก็ยืมไปจากพี่ชายกระบอกหนึ่ง วันออกเดินทางผมเอาแฟนของผมไปด้วยตอนนั้นเรายังไม่ได้แต่งงานกันเป็นเพียงแค่คู่รักเท่านั้นบอกกับเธอว่าไปด้วยกันจะได้ท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศด้วยแฟนผมก็ไม่ว่าอะไรเรากะกันว่าไปเช้าเย็นกลับรวมทั้งเพื่อนผมด้วยก็เป็นจำนวนที่ไปด้วยกันสามคนตระเตรียมข้าวของเหมือนไปปิกนิก ออกเดินทางเช้าตรู่ราวตีสี่กว่าขับไปเรื่อยๆถึงจังหวัดตากประมาณสิบโมงเช้า พอถึงตากเราก็แวะไปรับเพื่อนของเจ้าวิทย์ซึ่งเป็นผู้นำข่าวหรือตัวแหล่งข่าวไปด้วยอีกคน พบหน้าสอบถามกันอีกครั้งได้ความจริงว่าจดหมายจากเขาที่ส่งเรื่องราวนี้ไปถึงวิทย์แล้ววิทย์ได้บอกข่าวต่อมาถึงผมนั้นมันทอดระยะเวลาประมาณเดือนเศษแล้วปัญหาจึงอยู่ที่ว่าทำยังไงเราถึงจะไปตามตัวคุณจ่าหัวหน้าชุดตชดชุดนั้นที่ทำการยิงทดลองของต่อหน้าต่อตาคนในตลาดที่มุงดูเป็นสักขีพยานอยู่ด้วยจำนวนนับสิบสิบร้อยร้อยคนได้ เราตกลงใจกันว่าจะต้องไปสอบถามดูที่วังขานั่นแหละเพราะอย่างน้อยก็จะต้องมีฐานของตชดอยู่ที่นั่น น่าจะติดตามหาตัวคุณจ่านั่นได้ เพื่อจะสาวไปถึงตัวไทยใหญ่ที่เคยนำของมาให้ทดลองว่าจะหาทางตามตัวหมอนั่นได้ยังไง ผมนั้นมีเจตนามุ่งมั่นเต็มเหนี่ยวอยู่แล้วเมื่อมาจนถึงที่นี่แล้วจะยังไงเสียก็ต้องบุกไปให้ถึงวังข่าให้ได้ไม่ว่ามันจะใกล้ไกลสักแค่ไหนเพราะที่นั่นคือต้นแหล่ง เริ่มจากตากผมบ่ายหน้าเข้าแม่สอดพอถึงแม่สอดก็สอบถามไปตามพวกตำรวจแถวนั้นโดยถามถึงจ่าหัวหน้าตชดชุดดังกล่าวได้ความว่าแกย้ายไปอยู่อุ้มผางแล้วว่าตอนนี้ทำยังไงดีล่ะจากแม่สอดถ้าจะตามไปถึงอุ้มผางให้ได้ภายในวันเดียวกันก็เห็นจะไม่ใช่รถยนต์แล้วล่ะครับนอกจากจะใช้ฮอไปตามนั่นแหละถึงจะได้ สิ่งที่ผมจะทำได้ดีที่สุดในขณะนั้นก็คือต้องฝากบอกไว้กับเพื่อนของวิทย์ซึ่งอยู่ที่ตากให้ช่วยติดตามหาตัวไทยใหญ่อันเป็นเจ้าของของคนนั้นโดยบอกว่าพยายามตามให้พบและให้บอกด้วยว่ามีคนยินดีที่จะรับซื้อแล้วเงินแค่หมื่นห้านั้นเรื่องเล็กมีจ่ายให้แน่ จึงฟาวอีกตามเคยครับทรมานทรกรรมกันพอสมควรสำหรับการขับรถเช้าเย็นกลับระยะทางร่วม หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร เพื่อจะไปตามของชิ้นนี้ตามกระแสข่าวเพราะขนาดไปถึงที่แล้วก็ให้มีอันเป็นไปอย่างที่เล่าแล้วดูมันช่างอาถรรพ์มีอันเป็นไปเสียจริงเกี่ยวกับของสิ่งนี้ ตอนนั้นผมบอกตัวเองว่าเป็นครั้งแรกที่ผมออกเดินทางเพื่อติดตามไกลที่สุดเพราะต้องขับรถถึงพันกว่ากิโลเมตรแต่นั่นเป็นแค่ระยะเบื้องต้นหรอกนะครับต่อต่อไปอีกในการข้างหน้าที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนั้นผมต้องเดินทางนับแล้วหลายแสนกิโลเมตรทีเดียวสำหรับการติดตามไปยังที่ต่างๆโดยนับระยะทางเอามารวมๆกันเข้า สำหรับเหล็กไหลของไทยใหญ่คนนั้นก็ดูเหมือนจะเกมกันแค่นั้นเองครับเพราะไม่มีกระแสข่าวใดๆเพิ่มเติมมาให้ผมทราบอีกเลยนับแต่นั้นหายเข้ากลีบเมฆหรือจมลงไปใต้พระสุธาไปแล้ว เริ่มเข้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ขึ้นมานี่ข่าวการซื้อขายเหล็กไหลหนาหูเพิ่มมากขึ้นทุกทีมีผู้อ้างว่าเป็นนายทุนประสงค์จะรับซื้อมากคนมากแหล่งขึ้น ข้างฝ่ายเสาะแสวงหามาเพื่อจะขายก็แพร่กว้างออกไปทุกทีควักไขว่วุ่นวายกันไปหมดเงื่อนไขสัญญาหรือข้อเสนอขายก็ชักจะสลับซับซ้อนมากขึ้นทุกทีรวมทั้งราคาก็โก่งสูงขึ้นเป็นลำดับทั้งๆที่ก็ยังไม่ปรากฏแน่ชัดเปิดเผยออกไปว่าเหล็กไหลของจริงนั้นใครจะหามาได้จากไหน จากการเสนอขายกันเป็นชิ้นเริ่มเปลี่ยนมาเป็นน้ำหนักโดยคิดตามน้ำหนักของเหล็กว่าบาทละจะต้องเท่านั้นล้านเท่านี้ล้าน มีการทำสัญญาแบบนิติกรรมผูกมัดกันแน่นเปรี้ยเลยทีเดียวเกี่ยวกับการตรวจสอบทดลองวางมัดจำโอ้ยว่ากันให้วุ่นไปหมด ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี่ในความรู้สึกของผมชักจะเริ่มเซ็งๆบ้างแล้วครับเกี่ยวกับการติดตามเหล็กไหลคิดว่าถ้าไม่มีข่าวที่แน่นอนอย่างใดแล้วก็ชักอยากจะเลิกเหมือนกันเพราะระยะนั้นเป็นระยะเวลาที่ผมเองก็กำลังเตรียมการที่จะมีครอบครัว ต้องการจะเก็บเงินสะสมไว้สำหรับตัวแต่งงานดีกว่าที่จะนำมาสูญเสียสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์อยู่กับสิ่งของสิ่งนี้ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แทรกเข้ามาอีกเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ชนิดนี้เองทำให้ถลำตัวเข้าไปอยู่ในเรื่องนี้จมมิดจนถอนตัวไม่ขึ้นทีเดียวครับเป็นมูลเหตุดึงดูดล่อใจในขั้นสูงสุดกว่าทุกครั้งที่แล้วแล้วมาชนิดที่ขึ้นไปสู่จุดสุดยอดเหนือกว่าอดีตที่เคยบุกบั่นมาแล้วถึงปีเศษอันเต็มไปด้วยความหลอกลวงหาความจริงอะไรไม่ได้เลยหรือบางรายบางกรณีทำท่าจะเป็นจริงขึ้นมาพอติดตามกระชั้นชิดเข้าไปก็มีเหตุอันเป็นไปให้แคล้วคลาดกันเสมอดังที่ได้เล่าให้ฟังมาในตอนต้นๆแล้ว คล้ายๆกับว่าบุญของผมยังไม่ถึงอย่างนั้นแหละ โปรดตั้งข้อสังเกตไว้ด้วยนะครับว่าตั้งแต่ปีเริ่มต้นคือ สองพันห้าร้อยสิบสาม มาจนกระทั่ง สองพันห้าร้อยสิบห้า เหล็กไหลของจริงนั้นอย่าว่าแต่ผมจะได้สัมผัสแต่ต้องเลยขนาดเห็นด้วยตาก็ยังไม่เคยเห็นเสียด้วยซ้ำไปได้แต่มุ่งมั่นบากบั่นค้นหาไปอย่างปราศจากหลักเกณฑ์สุ่มส่งเดชไปงั้นเอง สิ่งที่เข้ามาปลุกกิเลสสร้างความมั่นใจให้แก่ผมอีกครั้งในกลางปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ก็มีอยู่ว่าจู่ๆผมก็ได้ข่าวที่น่าทึ่งเข้าอีกแล้วจากด้านอุบลราชธานีเป็นข่าวที่ยืนยันกันแน่นอนหลายปากและดังมากทีเดียวเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันว่าเจ้าของเหล็กไหลเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งซึ่งชาวบ้านในละแวกนั้นเชื่อกันอย่างไม่มีข้อคลางแคลงสงสัยเลยว่าเหล็กไหลที่ท่านมีอยู่นั้นเป็นของจริงและลือกันว่าเหล็กไหลชิ้นนี้เป็นมรดกประจำวัดที่ตกทอดกันมาข่าวบอกด้วยว่าเหล็กไหลก้อนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะนำไปซื้อขายแจกจ่ายให้แก่ผู้ใดเพื่อประโยชน์ส่วนตัวทั้งสิ้น ยกเว้นอยู่กรณีเดียวเท่านั้นถ้าหากว่าจะมีการจำหน่ายไปเมื่อไหร่ผลประโยชน์หรือปัจจัยที่ได้มานั้นจะต้องนำมาทนุบำรุงวัดอันเปรียบเสมือนว่าชาวบ้านทั้งตำบลนั้นก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วย แต่มรรคผลที่จะเกิดขึ้นนั้นจะไปเข้าพกเข้าห่อเป็นประโยชน์ทางส่วนตัวของผู้ใดไม่ได้เป็นอันขาด สายที่ปล่อยออกไปนำข่าวนี้มาแจ้งแก่ผม ข้างผมได้ยินมาก็ส่งข่าวบอกไปทางสง่าสง่าตัดสินใจที่จะออกไปติดตามเหล็กไหลก้อนนี้โดยร่วมทางกันไปกับคณะพรรคของเราซึ่งเตรียมเงินไปจำนวนหนึ่งด้วย เพราะในระยะต่อๆมานั้นการที่ฝ่ายเราจะไปขอชมหรือขอทดลองเหล็กไหลที่ใครหรือที่ไหนก็ตามเป็นที่ร่วงรู้ตั้งกันเป็นกฎเกณฑ์ว่าจะต้องมีเงินก้อนใหญ่พอสมควรติดตัวไปด้วยเพื่อที่จะใช้เป็นเงินมัดจำไม่ใช่มาขอดูหรือขอทดลองเฉยๆง่ายๆถ้าของเขาแน่จริงเราจะซื้อก็ต้องแปลว่ามีการวางมัดจำด้วยมิฉะนั้นเจ้าของจะเกี่ยงงอนไม่มีการนำของออกมาให้เราได้เห็นเป็นอันขาด เรื่องนี้เรียกว่าวงการหาเหล็กไหลล่วงรู้เข้าใจกันดีแล้วเป็นต้นว่าจะต้องโชว์เงินให้เขาเห็นก่อนเช่น หนึ่งหมื่น บาทพอลองของยิงไม่ออกแล้วก็จะต้องจัดการรีบชำระเงินส่วนใหญ่ที่เหลือตามราคาตกลงซื้อขายโดยเร่งด่วนที่สุดโดยการนำเงินสดหรือโอนเป็นรับเป็นเช็คอะไรก็สุดแต่จะตกลงกัน ไปยังท้องที่ของเจ้าของเหล็กไหลเพื่อจ่ายกันตามสัญญา โดยสุดแต่ว่าจะกำหนดเวลากันไว้เช่นไร หากช้าหรือผิดสัญญาไปก็แปลว่าเงินมัดจำที่วางไว้ให้ก่อนแล้วนั้นจะถูกริบ บุคคลที่ร่วมเดินทางไปกันในวันนั้นเท่าที่ผมทราบเพราะผมไม่ได้ไปด้วยก็สง่าคนหนึ่งละ อีกสองคนคือสุรินทร์มานะชัยชาญหัวหน้าแผนกตรวจเงินแผ่นดินซึ่งตามไปในฐานะผู้สังเกตการณ์ และสมศักดิ์โพธิเนตรซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายของสำนักงานรพชเห็นจะ ซี หก แล้วกระมังครับตอนนี้แต่ขณะนั้นเสือนี่เพิ่งกลับจากฟิลิปปินส์ใหม่ๆอยู่ในระดับ ซี สาม เท่านั้น แค่ชั้นตรีในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พวกเราชุดนั้นไปด้วยกันพร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งมากพอสมควรเพื่อสำหรับการวางมัดจำเมื่อคณะเราไปถึงที่วัดนั้นเล่นเอาตกใจไปเหมือนกันเพราะชาวบ้านแถบนั้นได้แห่กันมามุงล้อมดูหรืออีกนัยหนึ่งก็ล้อมวัดเอาไว้ตีกรอบพวกเราไว้เลยมืดฟ้ามัวดินไปหมดถึงก็ต้องทำสัญญากันทีเดียวครับ ในเรื่องเหล็กไหลก้อนนี้สาระสำคัญในสัญญาก็มีอยู่ว่าถ้ามีการยิงทดสอบและทดลองกันจนเป็นที่พอใจแล้วฝ่ายเราจะต้องซื้ออย่างแน่นอนแต่ถ้าไม่ซื้อหรือหาเงินมาซื้อตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ไม่ได้เงินมัดจำนั้นจะต้องถูกริบ ทีแรกก็ว่าจะเอาหมื่นหนึ่งก่อนพูดไปพูดมากลายเป็นสามหมื่นทวีเพิ่มขึ้นทุกที วันนั้นสง่ามีเงินกันไปไม่พอที่ถูกเรียกร้องเป็นค่ามัดจำถึงก็ต้องถอดสมบัติติดตัวเช่นสร้อยนาฬิกาและของมีค่าอื่นๆโดยบอกว่าขอให้เราได้มีโอกาสทดลองให้ได้เถิดเพราะไหนๆก็บุกมาถึงที่แล้วเส้นทางก็ห่างไกลลำบากลำบนเหลือเกิน ย้อมฝุ่นจากดินลูกรังกันหัวแดงเถือกไปหมดรถราก็แทบจะพังกันทีเดียวจากเส้นทางสายวิบากกว่าจะถึงวัด เป็นวันที่ตื่นเต้นซึ่งเราไม่เคยพบอย่างนี้มาก่อนเลยก็อย่างที่เรียนแล้วคือชาวบ้านนำโดยมัคคนายกวัดได้มารุมล้อมตีกรอบพวกเราไว้รอบด้านตามที่สง่าเล่าปืนผาหน้าไม้พร้อมขึ้นประจำป้อมค่ายบนคบไม้เตรียมระวังของนั้นไว้อย่างแข็งแรงที่สุดสมมติว่าฝ่ายเราเกิดเบี้ยวช่อฉนหรือมีเล่ห์กลโกงจะคิดตีชิงฉกฉวยไปด้วยพลการเมื่อใดพวกเราก็จะถูกประชาทัณฑ์หลุมเหยียบเละไปทีเดียว จากชาวบ้านที่แห่กันมาเป็นกองกำลังคุ้มครองเหล่านั้น เห็นแล้วเป็นที่น่าหวาดเสียวมาก ข้างฝ่ายเรานั้นสง่าก็ยืนยันอยู่ตามเดิมว่าเราซื้อแน่นอนแต่ทำไงดีล่ะเงินมัดจำเรามีให้ตอนนั้นเพียงแค่หมื่นเดียวเจ้าอาวาสกับมัคคนายกวัดรวมทั้งสภาชาวบ้านทั้งหลายโกงราคาค่าทดลองขึ้นไปถึง สามหมื่น บาท ผิดไปจากกระแสข่าวที่เราได้รับมาในครั้งแรก ผลสุดท้ายก็คืออย่างที่ว่านั่นแหละครับพวกสง่าต้องถอดสร้อยคอและสมบัติติดตัวมาวางเดิมพันไว้ด้วย ภิกษุเจ้าอาวาสผู้รักษาดูแลเหล็กไหลก็ดูมันจะพอใจที่ฝ่ายเราทุ่มหมดตัว จนแทบไม่เหลืออะไรเลยเป็นอันว่าตกลงยินยอมจะให้เราทดลองยิงจัดการห่อผ้ามาทีเดียวครับเอามาวางไว้อย่างที่หนึ่ง สง่าเล่าว่าบริเวณนั้นเงียบกริบเงียบจริงๆแต่จะเงียบขนาดเข็มตกได้ยินอย่างที่นักประพันธ์เขาบรรยายเมื่อถึงตอนตื่นเต้นหรือเปล่าผมไม่กล้ายืนยัน เอาเป็นว่าเสียงจอแจจอกแจกที่มีอยู่โดยรอบจากคนนับร้อยที่มามุงดูและมุงล้อมเราด้วยสงบนิ่งทันที ของสิ่งนั้นไม่ได้เปิดให้เราเห็นชัดนักแต่ห่อมาในผ้าประเจียดสีแดงตั้งไว้ในตำแหน่งอันควรผู้ที่จะทดลองยิงก็คือสง่าเพื่อนอันเป็นตัวแทนฝ่ายนายทุนของผมซึ่งเท่าที่จำได้ถ้าเป็นเหล็กไหลของจริงดูเหมือนจะซื้อกันในราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาท ขณะที่สง่ายกปืนขึ้นเล็งไปยังห่อผ้าสีแดงนั้นทุกคนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพวกชาวบ้านอันมีสิทธิ์เป็นเจ้าของด้วยและฝ่ายเราต่างก็จ้องเขม็งไปยังวัตถุที่ห่อผ้านั้นเงียบกริบกันไปหมดสำหรับสง่าเองก็บนบานศาลกล่าวเจ้าประคุณเอ๋ยขอให้กระสุนปืนมันสับลงมาเสียงดังเพี้ยเถอะขออย่าให้ยิงออกเลยจะได้สำเร็จผลได้เงินส่วนแบ่งมาใช้เสียทีอุตส่าห์ติดตามหาด้วยความเหนื่อยยากมาเป็นเวลานานแล้ว คิดไว้ด้วยว่าถ้าเจอของแท้ยิงไม่ออกก็จะให้คนของเราส่วนหนึ่งนอนเฝ้าไว้ที่วัดนั่นแหละส่วนสง่าจะบึ่งกลับกรุงเทพไปจัดการเรื่องเงินที่จะนำมาซื้อโดยเร่งด่วนที่สุด แล้วสง่าก็กระดิกไกปืนเสียงมันดังตูมสนั่นหวั่นไหวไปหมด ทุกคนในที่นั้นตกอยู่ในภาวะเหมือนถูกสะกดตะลึงกันไปหมดเพราะบรรดาชาวบ้านตำบลแถบนั้นก็มีความมั่นใจถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเหล็กไหลแท้ๆของน่าจะยิงไม่ออกตามความเชื่อมั่นเต็มเหนียวของพวกเขาแต่ทำไมกระสุนปืนมันถึงดังสนั่นอย่างนั้นข้างพวกเราเองก็ตกใจไปเหมือนกันอะไรกันนี่ว่าก่อนไหนว่าเหล็กไหลแท้ยิงไม่ออกยังไงล่ะ ความผิดหวังพังพินลงไปอีกครั้ง ไม่เพียงแต่ชาวบ้านแถบนั้นเท่านั้นพวกเราเองก็เสียใจจนบอกไม่ถูกเพราะต่างก็มั่นใจกันทั้งสองฝ่ายเพราะสังเกตดูจากสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เราได้รับการควบคุมระมัดระวังอย่างแข็งแรงจากชาวบ้านการทำสัญญาและลักษณะท่าทีของพระอาจารย์เจ้าอาวาสองค์นั้นขณะที่นำของในห่อผ้าไปวางไว้ให้เราทดลองยิงบอกชัดว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาโกหกหลอกอะไรเราเลย ก่อนจะนำของสิ่งนั้นลงห่อผ้าประเจียดพระเจ้าอาวาสขยับแย้มๆให้เราดูห่างๆราวสามวาเห็นจะได้โดยไม่ยอมให้แตะต้องหรือเข้าไปใกล้เราก็เห็นในระยะห่างไม่ชัดนักว่าเป็นโลหะสีดำๆกลมๆชอบกล พวกเราหงิกหงอย เหี่ยวกันไปหมดได้แต่มองหน้ากันเองกระพริบตาอยู่ปริบๆส่วนชาวบ้านแถบนั้นก็ผิดหวังเสียใจเช่นกันคนแก่คนเฒ่าบางคนถึงกับทำตาแดงๆจะร้องไห้เสียให้ได้ สง่าถอยทัพด้วยความชอกช้ำใจตามเคยแล้วนำข่าวนี้มาเล่าให้ผมฟัง การเสาะหาของสิ่งนี้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่สิบ ครั้งแล้วที่เราด้นด้านไปยิงทดลองยังไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่จะพบกับของแท้ที่เราต้องการกระสุนปืนลั่นทุกครั้งไป ทำเอาท้อแท้อิดโรยหมดอาลัยตายอยาก การงมเข็มในมหาสมุทรนั้นว่ายากแล้วแต่ความรู้สึกของผมในตอนนั้นหรือแม้ขณะที่บันทึกข้อความอยู่นี้ก็ตาม ผมคิดว่าการที่ใครจะแสวงหาเหล็กไหลดูจะยากเย็นกว่าเสียอีกทั้งๆที่สิ่งนี้มีอยู่จริงไม่ใช่เพียงสมมตินามซึ่งผมยืนยันได้ในกรณีที่ไปพบเข้ากับตาตนเองอันจะเล่าให้ฟังต่อไปในตอนหลัง ความบ้าคลั่งเสาะแสวงหาสิ่งซึ่งตามหลักของพุทธศาสนาระบุไว้ว่าเป็นอจินไตยคือห้ามไม่ให้คิดค้นนี้เริ่มจะทำให้ฝ่ายญาติผู้ใหญ่ของผมพิจารณาว่าเป็นคนไร้สาระไม่เอาถ่านวันวันไม่เป็นอันประกอบอาชีพการงานอย่างสัมมาบุคคลทั่วไปเอาเวลาและเงินทองไปสูญเสียเปล่า ในสิ่งที่ยังไม่อาจพิสูจน์ได้นี้และก็เริ่มตักเตือนให้ผมหันมาพิจารณาตัวเอง เสียแรงร่ำเรียนศึกษามาถึงขนาดนี้แล้วส่วนผมขนาดนั้นก็ไม่ค่อยจะยอมฟังเสียงใครหรอกครับมีมิจฉาทิฏฐิเป็นที่ตั้งเพราะความโลภมันเข้ามาบังตาไว้ดื้อรั้นใครจะรั้งไว้ก็ไม่อยู่คิดแล้วว่าเหอะนาขอให้ผมสำเร็จเข้าสักก้อนเถอะทุกคนก็จะเห็นเองว่าผมมีความสามารถแค่ไหน และสิ่งอันลี้ลับมหัศจรรย์นี้มีอยู่จริงในโลกจะได้เลิกหัวเราะเยาะผมเสียทีส่วนอีกใจหนึ่งก็มาหวนคำว่าได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วก็ยังไม่สำเร็จสักครั้ง ถึงเวลาแล้วกระมังที่ควรจะเลิกบ้าในเรื่องนี้เสียที ในใจมันก็มีการโต้แย้งขัดกันเองอย่างนี้ทำให้บังเกิดความรุ่มร้อนกระวนกระวายใจเหลือที่จะบรรยายได้ถูกระหว่างการก้าวรุดเดินต่อไปข้างหน้าหรือว่าจะเปลี่ยนเข็มเสียที อย่างไรก็ตามความผิดหวังครั้งล่าสุดตอนนั้นที่จังหวัดอุบล ทำให้ผมซึมเศร้าไประยะหนึ่งเหมือนกัน พักฟื้นสงบไปชั่วขณะ ท่านผู้อ่านที่เคารพก่อนที่ท่านจะอ่านบทต่อไป ผมก็จะขอบันทึกให้ท่านทราบความจริงเสียเลยว่าการไปลองเหล็กไหลที่จังหวัดอุบลของผมในคราวนั้นเจ้าอาวาสชื่ออะไรวัดไหนตำบลหรืออำเภออะไร ตอนที่ผมบันทึกเล่าเหตุการณ์ตอนนี้มาให้ฟังนั้นผมไม่คิดว่าโลกมันจะกลมโดยหลังจากวันเวลาดังกล่าวนั้นมาแล้วอีกหกปีจะหวนมาปะหน้ากับเหล็กไหลและเจ้าของเหล็กไหลก้อนดังกล่าวเข้าให้อีกอย่างพิสดารที่สุด เจ้าของคือพระเฉลิมพลเจ้าอาวาสวัดฉิมพลีวัน อยู่ที่หมู่บ้านคำคาตำบลสร้างถ่อน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเร็วๆนี้เองคือปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระเฉลิมพลองค์นี้ได้ปรากฏตนขึ้นและเข้ามาพัวพันอยู่กับผมในเรื่องเหล็กไหลอีกพร้อมทั้งมีพฤติการอันผูกพันเป็นหนี้เวรหนี้กรรมกับผมอย่างที่ท่านก็คงจะคาดคิดไปไม่ถึง ก็บอกแล้วไงครับว่าโลกมันกลมปะหน้ากันเข้าอีกจนได้ แต่ระยะเวลาที่เนิ่นนานมาถึงหกปีเต็มๆทำให้ผมลืมเลือนเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์นี้ซึ่งเคยพบกับสง่ามาแล้วในอดีตเสียอย่างสนิทเพิ่งจะหวนนึกปะติดปะต่อเรื่องราวขึ้นมาได้ก็เพราะภายหลังจากผมพบกับสง่าในการที่นำสารคดีเรื่องนี้มาตีแผ่ออกไปสู่สาธารณชนในเดลินิวและสง่าได้มาพบผมเพื่อคุยกันถึงเรื่องเก่าๆสง่าก็บอกผมว่าหกปีก่อนพวกเขาที่ไปลองยิงกันในครั้งนั้นดังได้บรรยายแล้วใครอื่นที่ไหนก็พระเฉลิมพลเจ้าอาวาสวัดฉิมพลีวันนี่เองแหละ ผมก็มาถึงบางโอ้ย ครับเรื่องราวเจ็บแสบระหว่างผมกับพระเฉลิมพลที่มาพบกันในยุคหลังเป็นอย่างไรผมจะเล่าให้ฟังโดยละเอียดในภาคหลังๆของสารคดีเรื่องนี้ซึ่งการถลำตัวของผมในครั้งหลังนี้ผู้ถ่ายทอดเทปบันทึกเสียงของผมคือพี่พนมเทียมก็ได้ร่วมรู้เห็นอยู่ด้วยรวมทั้งได้พยายามเหนี่ยวรั้งผมไว้จนถึงที่สุดแต่ผมก็ยังพลาดอยู่นั่นเองเพราะกรรมเก่ามันบังตา ไม่เพียงแต่พี่พนมเทียนเท่านั้นแม้แต่ท่านผู้พิพากษาศาลฎีกาคือท่านสุไพศาลวิบูลย์ศิลป์และหลวงพ่อสำอางวัดท่ากระทุ่มตำบลแสนตออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีก็ช่วยกันทักท้วงผมเป็นเสียงเดียวแต่ผมก็ต้องสูญเสียเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทไปจนได้ ห้าหมื่น บาทในขณะที่ผมเองก็แทบจะไม่มีอะไรเหลือติดตัวอยู่เลยเงินจำนวนนี้ไปจากผมอย่างไรด้วยพฤติการซับซ้อนชนิดไหนท่านจะทราบภายหลังสำหรับตอนนี้ผมเพียงแต่บันทึกการลืมและตั้งเป็นข้อสังเกตสำหรับท่านผู้อ่านไว้ก่อนเท่านั้น ทันตแพทย์วิชิตตริชอบ แล้วชั่วไม่นานของการสงบซบเซากันไปได้ขณะหนึ่งข่าวทำนองนี้ก็เข้ามาเป็นไฟรนก้นผมเข้าให้อีกแล้วจะมีใครก็ชูศักดิ์คนเดิมนี่แหละครับวิ่งหน้าตั้งกระหืดกระหอบมาบอกผมด้วยอาการอันตื่นเต้นว่าเขาได้ไปพบเข้ากับอาจารย์เข้าอีกคนหนึ่งแล้วอยู่ในเกณฑ์เยี่ยมยอดชนิดที่ไม่เคยเห็นพวกเกจิคนไหนๆเท่าที่ผ่านพบมาแล้วเสมอเหมือนเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหล อาจารย์คนนี้แม้ปัจจุบันจะเป็นฆราวาสก็อยู่ในประเภทคนถือศีลกินเจเคยบวชเป็นพระธุดงค์ท่องเที่ยวจาริกไปตามขุนเขาลำเนาไพรชนิดสุดล่าป่าหิมพานต์มาแล้วแบบพวกนิกายอรัญญวาสีขณะนี้อาจารย์คนนี้ก็ไม่ต้องไปดั้นด้นแสวงหาที่ไหนเพราะแกเข้ามามีแหล่งสำนักอยู่ในกรุงเทพนี่เองอาจารย์มีเหล็กไหลแน่นอนให้ผมเร่งไปตีสนิทคบหาหรือฝากตัวเป็นศิษย์ด่วนเลยก่อนที่คนอื่นจะรู้แก้วช่วงชิงตัดหน้าไปเสีย ผมได้ฟังแล้วก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับเขานักหรอกก็อย่างที่เรียนแล้วคือเอียนเต็มทีไม่อยากจะเชื่ออะไรอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องชนิดนี้แต่ก็ไม่อยากจะขัดใจเพื่อนเพราะสังเกตดูเขามีความเชื่อมั่นกระตือรือร้นจริงจังเหลือเกิน เพื่อเป็นการถนอมน้ำใจเพื่อนผมก็เลยจำต้องไปกับเขาด้วยในลักษณะเสียไม่ได้สังกตายไม่ยินดียินร้ายอะไรด้วยนัก คือเมื่อเพื่อนอยากจะพาไปพบอาจารย์ดีที่เขาว่าผมก็ไปเป็นการเอาใจเพื่อนเสียมากกว่า จำได้ว่าเป็นเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ผมไปพบอาจารย์คนนี้พร้อมกับชูศักดิ์ บังเอิญที่พักของอาจารย์ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านผมนี่เองคืออยู่ข้างวัดเทวราชกุญชร เราไปถึงที่นั่นราวบ่ายสองโมงเข้าไปในซอยเล็กๆจนสุดแล้วจอดรถไว้เพราะสุดทางรถที่จะแล่นเข้าไปลึกกว่านั้นได้ เดินกันเข้าไปในซอยแคบอีกนิดเดียวเราก็พบกับเรือนไม้ทรงปั้นหยาสองชั้นมีรั้วสังกะสีกั้นอาณาบริเวณเห็นจะไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาบ้านเล็กๆครับ ก้าวแรกที่ผมเหยียบย่างผ่านประตูไม้ของบ้านหลังนั้นเข้าไป ผมได้มาสำนึกเอาภายหลังต่อมาว่านั่นคือก้าวสำคัญที่สุดในชีวิตที่ทำให้ผมต้องจมมิดตัวเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลและมีเรื่องราวมหัศจรรย์พิสดารมาบันทึกออกนำเล่าสู่ให้ท่านฟังยิ่งกว่าเรื่องนวนิยายที่นักประพันธ์คิดประดิษฐ์แต่งขึ้นเสียอีก ท่านผู้อ่านที่เคารพ ตั้งแต่บทแรกจนถึงตอนจบบทที่สามตามที่ผมได้กล่าวเกริ่นให้ท่านได้ติดตามอ่านสารคดีชีวิตจริงของผมและพรรคพวกเรื่องนี้มาซึ่งนั่นเป็นเพียงปูพื้นเบื้องต้นเท่านั้น บทต่อไปที่ท่านจะได้อ่านนี่แหละครับผมกำลังนำท่านเข้าสู่จุดหมายสำคัญของสารคดีเรื่องนี้แล้วโดยเริ่มตั้งแต่ผมกับบุคคลผู้ที่ผมกำลังจะกล่าวถึงนี้เป็นต้นไป เขาเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในสารคดีเรื่องนี้ส่วนจะสำคัญอย่างไรมีเหตุการณ์ลี้ลับซับซ้อนเงื่อนงำอย่างไรบ้างผมขอเว้นให้ท่านผู้อ่านเป็นผู้พิจารณาเองสำหรับผมเพียงแต่นำเรื่องความจริงทั้งหมดมาบันทึกเป็นหลักฐานไว้เท่านั้น